ทุกอริยบทอิริยาบถของท่านน่ะในการทำงานสามารถเอาไปเลือกใช้นะครับแล้วทางกศนทางครูวิก็ต้องเอารูปเนี่ยไปสรุปลงเล่มนะครับเพื่อทำรายงาน นะครับ อ่ะที่เห็นเห็นนะครับ กลุ่ม ที่สูง ว่ากลุ่มไหนครับ กลุ่มนี้เหรอ กลุ่มนี้น่าจะเตี้ยที่สุดเนาะ ใช่ไหม หรือกลุ่มนี้ เฮ้ยอย่างเงี้ย อ่ะเพื่อความยุติธรรม ตัวแทนห้าคนนะครับลุกเลยครับห้ากลุ่ม ลุกครับ อ่าไผ่ตรงอันนี้อะไรนะพี่
ส้มโอครับ
ส้มโอไผ่ตรงส้มโอมาแล้วด้านนี้เลย นี่แหละคนที่จะ present ด้วย นะครับแล้วก็ช่วยกันตัดสิน อันนี้คือ สละไผ่ตรงส้มโอสละมะอะไรนะมะไฟและ มะยงชิดมันยังเตรียมอะไรมาอีก ไม่ได้แล้วนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมให้ present ก่อนนะครับ present ก่อน ใครล่ะ
ใครก็ได้ไหม
เออใครล่ะพี่คิดว่าใคร
ไม่ก็คงเป็นผมนะฮะ
เออ ครับอ่ะเชิญครับของพี่อันไหนครับมีวิธีการทำงานอย่างไร
อ่า ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
พี่อยากให้มันอยู่นานนะผมว่ามัน
ไม่ไม่ค่อยหรอกครับเพราะมันจะโลตามอากาศนะ
มันมันโค้งไป
ครับก็กลุ่มของผมนะฮะไผ่ตรงนะครับก็มีความคิดที่การที่คนเราอ่ะคนจีนบอกว่า จะทำอะไรแล้วแต่อนาคตแล้วแต่ขอให้รากฐานมั่นคงไว้ก่อนนะครับเราก็ยึดถึงหลักเตาหม้อของการสร้างบ้าน นะจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมและมี footing เขาเรียก footing นะครับเราก็เริ่มสานขึ้นมานะครับจากข้างล่างขึ้นมาครับขอให้ฐานใหญ่ไว้ก่อนนะครับและสุดท้ายเนี่ย พอมาถึงท่อนกลางเราก็จะเริ่มค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเพื่อตามขนาดและตาม วาระของมันตามสัดส่วนของมันนะฮะ ซึ่งวันนี้ที่เราทำเนี่ยพวกเรารวมใจกันทำโดยที่อาจารย์ให้เวลาเรามีจำนวนจำกัดนะครับสิ่งที่ได้มาทุกอย่างเนี่ยก็คือการประสานใจ นะครับในกลุ่มของเรา นะครับแล้วก็มีความคิดที่จะทำอะไรที่ให้อ่อนช้อยอ่อนหวานตามธรรมชาตินะเมื่อยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวอย่างที่เขาบอกนะฮะ ถ้าเรารู้จักโอนอ่อน เราก็จะ เป็นคน ทำอะไรแล้วจะโดนหักหักกลางคันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่โอนอ่อนตามลู่ลม ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ยืนสง่าได้นะครับ คนเราต้องนึกถึงหลักของธรรมชาติไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็คงอธิบายไว้แค่นี้ก็พอนะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านต่อไปครับ
โอเคครับ เชิญคุณพี่ครับเสียงตบมือด้วยครับ อันนี้กลุ่มส้มโอโอเคครับ
กลุ่มส้มโอครับผมสวนศักดิ์รักศิษย์นะครับ คือกลุ่มเราในกลุ่มส้มโอนะครับกลุ่มเราไม่เน้นสูงแต่เน้นฐานที่แข็งแรงครับเพราะทุกคนที่ทำงานไอทีหมดเลยเพราะเลยรู้สึกว่าทีมของเราจะเป็นช่าง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ชอบทำเสาเสาอากาศทีวีเสาอากาศโทรศัพท์อะไรตอนนี้กำลังจะทำดาวเทียมครับนี่ดาวเทียมนะครับเสาส่งสัญญาณดาวเทียมครับนี่รู้ป่ะครับฐานจะแข็งแรงมากเลยครับนี่เสาดาวเทียมครับทุกคนก็สมัครสมานสามัคคีกันครับร่วมกันทำงาน ถึงจะดูดูแล้วก็เฮ้ยทำไมไม่แข็งแรงแข็งแรงครับ ขึ้นได้เลยครับใครจะขึ้นขึ้นได้เลยครับสามารถขึ้นได้เลยครับ
อย่าอย่าอย่าดีกว่ามั้งครับ
ครับผม
ผมกลัวตกครับ
ครับผม
สูงนะ
ครับผมพวกทีมของเราได้ทำงานแบบอาจจะ ด้วยเวลาที่จำกัด
และอุปกรณ์เนาะ
ด้วยเวลาที่จำกัดเราก็เลยแบบว่าทำแบบมันอาจจะไม่ค่อยสวยหรืออาจจะไม่ค่อยดีแต่แข็งแรงครับ
ใช้หมดไหมครับหลอดใช้หมดไหม
ไม่หมดครับเหลือครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าเราต้องการแบบต้องการประหยัดด้วย
ไปใหญ่
ต้องการประหยัดแต่ว่าใช้โรงงานที่ดีครับผม
โอเคครับครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ มันยังสงสัยงานมันอยู่จะพูดอะไรดีวะ
อันนี้ก็กลุ่มมะยงชิดนะครับ
นะครับ กลุ่มมะยงชิด
ก็ของเราก็จะทำเป็นหลอดคู่ครับ เพื่อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับเพื่อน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 รู้อยู่อย่าจับแรง
แข็งแรงครับแข็งแรง
เขาแข็งแรงนะแข็งแรง
ครับ ของเราไม่เน้นสูงมากครับ
ไม่เน้นไม่เน้นสูง
แต่เราก็จะมีดามล่างมี
มีดาม
ดามระหว่างทางไปเรื่อยครับก็ที่ต่อตรงกลางขึ้นไป
อันนี้อันอันนี้
ได้เลยครับ
อันนี้คือวางแผนไว้แล้วใช่ไหมอันนี้
ครับวางแผนได้หมดเลยครับนี่ครับที่เราขย่มได้เลยครับ ไม่มีล้มครับ
ไม่มีลม อืม โอเคครับ ครับผม มีการแบ่งงานกันยังไงครับ
ก็ช่วยช่วยกันทำครับมีคนวางแผนช่วยกันจับต่อตรงนี้
ผมผมอยากรู้ใครวางแผนครับ
โอ้
ใครครับ เอาช่วยกันนะช่วยกันโอเคโอเคโอเคครับเอาตบมือให้กับมยงชิด สละ
ไฟ
เอามาไฟ
ไฟ ไฟก็ทำเป็นฐานสามเหลี่ยมฮะก็ทำหลายๆชั้นเพื่อให้แข็งแรงฮะก็วางรากฐานก็ช่วยกันทำก็มีการค้ำดามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แปะขึ้นไปให้มันสูงแต่จริงๆถ้าสมมติไปข้างนอกได้ก็จะสูงกว่านี้อีก
ครับผมเชื่อครับ โอเคครับตบมือให้กับ มะไฟ และสุดท้ายสละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ มาจากกลุ่มสละนะคะอ่ากลุ่มพวกเราค่ะมีอ่า reference มาจากพวกพีระมิดค่ะ
อืม
แล้วก็พวกเราได้แบ่งหน้าที่กัน พวกเราในกลุ่มเรามี แปด คน แบ่งหน้าที่กันเนี่ยอ่าคนละ สอง คนในการหนึ่งนะคะ คือการทำฐานคนต่อ แล้วก็คนในด้านอ่าสกอตเทปช่วยเพื่อนอ่าแปะสกอตเทปนะคะ แล้วก็มีในส่วนในการต่อความยาวค่ะของหลอด เพื่อจะได้ให้มีงานที่ไวขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เมื่อเราต่อสูงขึ้นไปจะมีการดามเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา
อันนี้ก็อยู่ในในแผนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะอยู่ในแผน
อยู่ในแผน
ค่ะ ด้วยความที่มันแบ่งงานกันค่ะ แล้วอ่าระยะเวลาที่มันมีจำกัดใช่ค่ะ
น้อยนะจำกัด
ให้ยืมสามเหลี่ยมต่อ
มันจะมาหาต่อคุณอยู่นั่น
ก็คือพวกเราก็อ่าได้สปาย inspiration มาจากพวกพีระมิดค่ะ ที่จะเน้นเป็นพวกสามเหลี่ยมต่อขึ้นไปให้มีความฐานแบบว่ามั่นคงแข็งแรง เพื่อต่อความยาวสูงขึ้นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้งห้ากลุ่มนะครับ ก็ จริงๆแล้ว งานกิจกรรมนี้นะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วผมให้คะแนนเต็มทุกกลุ่มนะครับจริงๆแล้วผมไม่ไม่ต้องการที่จะให้ทุกท่านมาแข่งกันว่าใครสูงนะครับเพียงแต่ว่าต้องการ ให้ทุกท่าน ทำงานเป็นทีมมีการวางแผนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเหตุการณ์เฉพาะหน้าเพราะว่ากิจกรรมนี้ผมก็ไม่ได้บอกมาก่อนใช่ไหมครับว่าผมจะให้ทำอะไรนะครับก็ถือว่าทุกกลุ่มนะครับผ่านผ่านในระดับดีมากเลยครับขอเสียงตบมือให้ตัวเองครั้งหนึ่ง ถ่ายรูปกันแล้วหรือยังครับ
ก็ผมถ่ายกับอาจารย์เรียบร้อย
อ๋อรีบเนาะเราอ่ะอ่ะถ่ายถ่ายแล้วเชิญเชิญนั่งเดี๋ยวขอขออนุญาตทีละกลุ่มนะอ่ากลุ่มนี้ก่อนเลยมาออกมาถ่ายรูปข้างนอกก่อนเดี๋ยวอันนี้หลบหลบนิดนึง เดี๋ยวระวังไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาอันนี้มาตรงกลาง ขอเชิญอนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงก็ได้